นะคะ ได้ละ
ปี๊บ อันนี้ปี๊บ น้องปัน ปี๊บลูกเขาเรียกปี๊บ
โอเคได้เลยค่ะ
Maya TV อวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มีสัมภาษณ์ด้วยเหรอ จริงก็ได้
เล็กๆน้อยๆขำ
โอเค ตื่นเต้น <laughs>
เอมี่คะขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ เอาเลยนะอ่ะ
ครับ
ไงคะวันนี้มาร่วมงานเปิดช็อปเปิดเอ่อ
ค่ะ วันนี้นะคะมีอยู่ที่ เอ็มควอเทีย ค่ะ ชั้น M ค่ะ เป็นการเปิดช็อปใหม่นะคะของ Paul Smith ค่ะ เป็นแบบ New Flagship Store ที่แบบใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยค่ะ แบบยิ่งใหญ่มากๆ อยากให้ทุกคนแบบลองมาเดินที่ช็อปดูค่ะ เพราะว่ามีความแบบมีความเหมือนไม่ได้มาแค่เดินซื้อของอะเหมือนมาดูงานศิลปะด้วย มันมีความ art หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ยิ่งแบบตรง center ของเขาที่แบบว่าจำลองของ Paul Smith สาขา Nottingham ที่แบบเป็นแบบโพเดียมที่แบบเป็น อืมอธิบายไม่ถูกมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีความแบบ art มากๆค่ะใครที่แบบสนใจแบบอยากจะซื้อสินค้า Paul Smith นะคะมาเดินชมกันได้หรือว่าถ้าเออไม่ไม่ได้มาเดินชมก็มาถ่ายรูปได้รู้สึกว่ามีความแบบ feel gallery นิดหน่อยค่ะค่ะอยากให้มาลองดูกันนะคะที่สาขา เอ็มควอเทียค่ะ
เมื่อกี้ได้เข้าไปดูในช็อปแล้วเนาะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ใช่เมื่อเมื่อกี้เข้าไปดูในช็อปแล้วรู้สึกว่าแบบโหแบบตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่ามันมีแบบความ art หลายๆอย่างมากๆที่แบบสื่อถึง มิสเตอร์ Paul Smith ได้ดีมากๆเลยค่ะมันแบบมันมีความคลาสสิกปนสีสันที่เรารู้สึกว่ามัน timeless มากๆเลยไม่ว่าจะแบบชุดของเขาดีไซน์ของเขาเราสามารถใส่ได้แบบอีกยี่สิบปีแล้วก็ให้ลูกเราใส่ได้รู้สึกว่ามันความ Paul Smith สำหรับหนูมันเป็นแบบความแบบ timeless อะ
อืมเล็งไปแล้วยัง
อุ๊ยเล็งไว้หลายตัวค่ะรู้สึกว่าอุ๊ยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่าแต่ว่ามีแบบว่าเห็นแล้วแบบอุ๊ยอันเนี้ยถ้าแบบได้ใส่คือต้องสได้ใส่นานแน่ๆเลยเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบ fast fashion มันก็แบบว่ามันมันไปเร็วนะคะแต่เรารู้สึกว่าแบบ Paul Smith มันสามารถใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุก occasion เลยอะเมื่อกี้เล็งตัวสเวตเตอร์ที่แบบมีลายๆไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยส่วนตัวแล้วเป็นแต่งตัวลุคไหนคะ
โอ้โฮวันนี้ก็มาในลุคสูทหล่อ <laughs> ใช่แบบแฟนคลับชอบแกล้งเรียกว่าสูทหล่ออันนี้ก็รู้สึกว่าสูทแบบนี้รู้สึกว่าผู้หญิงก็ใส่ได้มีความแบบ masculine มากๆแต่ก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่รู้สึกว่ามีความเซ็กซี่นิดหนึ่งด้วยด้วยการที่เราใส่เวสอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเป็นตัวเราดีมีความเท่ปนเซ็กซี่อืมใช่
เอ๊ะ
เราเหมาะคำว่าสุดหล่อไหมคะเออ ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกว่าใส่สูทแล้วหล่อ เอออยากอยากใส่สูทบ่อยๆ รู้สึกว่าแบบโอกาสที่จะได้ใส่สูทอะน้อย แต่พอแบบ เออพอพอใส่สูทของ Paul Smith แล้วมันมีความแบบก็ยังเป็นความมีความเป็นผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบชอบมาก
มันมีมันมีจังหวะตอนสะบัดชายแล้วมือล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ก็แบบว่ามันก็ต้องแบบว่าสะบัดแล้วก็แบบ
เออ
อ่ะมันก็เป็นท่า pose ปกติของการใส่สูทไงเราก็ต้องให้เห็นทรวดทรงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เลยเมื่อกี้พอใส่ปุ๊บรู้สึกองค์มาเลยองค์ลงแบบว่าต้องแบบล้วงกระเป๋านิดนึงค่ะ ได้ค่ะก็อยากฝากนะคะอุ๊ยไม่รู้จะมองกล้องไหนเลย <laughs> ค่ะก็ฝากนะคะให้ทุกคนนะคะลองมาดู Paul Smith New Flagship Store ที่ M Quartier นะคะอยู่ที่ชั้น M นะคะทุกคนมาแล้วแบบว่าเอ้ยอาจจะแบบเฮ้ยดูสินค้าช็อปไปด้วยดูงานศิลปะรอบๆรอบๆตรงเอ่อรอบๆรอบๆ store ได้นะคะรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนเดินแกลเลอรี่อะทุกคนมาเสพงานศิลปะแล้วก็มาเดินช็อปเสื้อผ้าไปด้วยกันนะคะอย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะคะที่ Paul Smith ที่ M Quartier ค่ะ
อ่า ถามถึง
เราขอให้น้องสั่งให้ค่ะ
น้อง โอเคค่ะถามถึงลูกหน่อยลูก
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะถามถึงลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วลูกสาว
โอเค ลูกสาวใช่ตอนนี้ลูกสาวชีฮอตมากฮอตมากๆ คือน้องน่ารักแหละ มันมีความแบบว่า คือใครเห็นก็ต้องเอ็นดูอะคือหนูเห็นครั้งแรกหนูรู้สึกแบบ เอ็นดูมากๆแล้วหนูก็สามารถนั่งดูรูปลูกตัวเองแล้วก็ยิ้ม เห็นเขาไปทำ activity ไปงานเดี่ยวไปออกงานกับพี่ๆรู้สึกว่าเราแบบ เรายิ้มเฉยเลยนั่งแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยก็แบบเออมันมี moment นี้สำหรับเราด้วยรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่มาสร้างความสุขให้เรา แล้วก็ให้แฟนๆได้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆ ก็ดื้อก็ซนตามภาษาตอนแรกที่คิดไว้ด้วยหน้าตาที่เราคิดว่าเฮ้ยใส่กระโปรงยาวมันน่าจะเรียบร้อยเนาะ
อ่า
แต่เขาบอกว่าก็เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่มัน
อ่า
ก็
ชายกระโปรงไม่อยู่ที่หัวเข่าเลยเนาะชายกระโปรงขึ้นไปอยู่ข้างบนตลอด
ก็ อืมงั้นเราก็พูดอะไรไม่ได้เราก็ไม่รู้จะแก้ตัวอะไร ถ้าเขาจะเป็นเหมือนเราและบอนนี่ก็ก็เป็นอย่างนี้แหละหนูว่าเป็นความดื้อๆซนๆแต่ก็แอบแบบมีความเรียบร้อยบ้าง บางทีแอบเขินบ้างอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย
เรามีห้ามไหมว่าอย่า yellow ทั้งวันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยมีห้ามไหมคะ
คือก็มีห้ามบ้าง เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวลูกถ้าแบบเด็กๆหญิงสาวเขาทำตามทำยังไงล่ะ เออ แต่ว่า ลูกก็บอกว่า เอ้ย เราไม่ได้เปิดกระโปรงนะ ข้างในมันเป็น bodysuit เป็น bodysuit สีเหลืองไม่ใช่เป็นกางเกงอะไรใดๆ ก็ไม่ได้โป๊เราสามารถใส่ bodysuit ได้ ใส่แบบว่า เออ โชว์ได้มีความเป็นเด็กมีความน่ารักก็เออก็ก็โชว์ได้แต่ก็อย่าเยอะเอออย่างงี้ แต่เดี๋ยวนี้เดินไปไหนทุกคนก็ yellow yellow จะให้เปิด
แล้วก็บ้าจี้ด้วย
ก็ มีห้ามบ้าง ใช่ห้ามบ้างค่ะ
ซึ่ง DNA ที่ถ่ายทอดมาคือเรื่องการร้องเพลง
ดี เอ็น เอ
ก็นะนี่นี่นี่เป็นแฟนคลับเขา
ซิงเกิลออกมาตลอด
ใช
นะ
เลย
่ ดี เอ็น เอ ค่อนข้างชัดเจน ออกซิงเกิลเยอะกว่าแม่มัน ใช่ ออกซิงเกิลมาห้าแล้วค่ะ ได้รับผลตอบรับที่ดี ทุกทุกซิงเกิล ก็หวังว่าถ้าน้องพูดได้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวได้จอยกันบนเวทีแน่นอน เออ ตอนนี้เป็นแม่นม
แสดงว่ามีโอกาสพูด
มีโอกาสพูดไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้น้องยังเด็กอยู่
น้องไม่พูดแต่น้องมีซิงเกิลนะ
<laughs> มันเป็นแม่นม แม่นมเขาร้อง แม่นมเขาร้องกล่อมเขานอนอะไรอย่างงี้ เป็นแม่นมร้องค่ะ
ออกงานคู่กันกับ
โห อยากออกงานคู่มากเลยค่ะ ก็ล่าสุดก็มีงานหนังสือ เหนื่อยมาก รู้สึกเป็นงานที่เหนื่อยกว่าปกติ แบบว่า เออ แบบรู้สึกจะโบกมือไปทางนี้ลูกก็บัง อะไรอย่างงี้ <laughs> รู้สึกว่า เออบางทีเดินออกมาแล้วแฟนคลับยังไม่เห็นเราว่าเราเราเดินออกมา เพราะว่าลูกเดินนำมาก่อน อาจจะหัวโตนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ
อัปเดตงานหน่อย
ค่ะ
ได้เลยค่ะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
เอมี่เรื่องเมาส์
ค่ะ อัปเดตงานค่ะ ก็ตอนนี้ซีรีส์ที่ on อยู่ก็มีเรื่อง Mouse ค่ะ on ถึง อี พี เจ็ด ค่ะ ตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วนะคะ ถึง อี พี เจ็ด เลย จริงๆมี ยี่สิบ อี พี ค่ะ ตอนนี้ปล่อยออกมาเป็น part หนึ่ง part สอง เดี๋ยวจะปล่อยออกมาวันที่ ห้า กันยาค่ะ ก็คือออกมาอาทิตย์ละ สอง อี พี ทุกวันศุกร์นะคะ น่าจะถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็เดี๋ยวได้ชมกันยาวๆ ยี่สิบ อี พี ค่ะ ที่ ทู ไอ ดี ดูฟรีด้วยค่ะ
ตอนนี้เขาบอกขาดตอนมากเลย
ขาดตอนมาก
ขาดตอนมากใช่ไหมคะ
ถึงเจ็ดแล้วลุ้นแล้วทีนี้
ใช่ เป็นเป็นซีรีส์ที่เราต้องลุ้นนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการไขคดีที่เราต้องดูไปเรื่อยๆเนาะ เออ ถ้าใครที่แบบว่าชอบแนวแบบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยเรื่องเมาส์สะใจแน่นอน
แฟนๆ feedback ยังไงบ้างตอนนี้
แฟนๆเหรอคะ ก็บอกว่ากลัวว่าหนูจะแบบเป็นตัวแปรอะไรในตัวละครหรือเปล่า
เพราะว่า อี พีล่าสุดคือเราก่อนจะก่อนจะจบไปเนี่ยเรายิ้มร้ายมีอาการยิ้มร้ายเกิดขึ้น
อืม ก็ ก็ต้องรอติดตามชม เพราะว่าการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อยากให้ทุกคนรอติดตามชม เพราะว่าเรื่องนี้รู้สึกว่ามันคาดเดาไม่ได้ เนื้อเรื่องอยากให้ดูไปจนตอนจบเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเก็บรูปภาพสักนิดหน่อยนะคะอยู่ได้เลยค่ะ
หล่อมาก
อย่างเท่
ได้ค่ะ
เออนี่
อ่า โอเคค่ะ
เอ